เพื่อนๆสังเกตเห็นอะไรไหมครับผม เนี่ยครับมีความผิดปกติแล้วหนึ่งนะครับ ความผิดปกตินี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับกับ ความผิดปกติของแปลงนี้ก็คือเรื่องของเสาไฟฟ้าครับใครสังเกตทันเมื่อกี้นะครับ คือเสาไฟฟ้าเนี่ยมันจะอยู่ในแนวที่แนวเขตของแปลงที่ดินของเรา ถามว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ มันอาจจะเป็นอย่างนี้เมื่อก่อนนะครับ เวลาที่ชาวบ้านเขามีที่ดินอย่างเงี้ยทำไร่กันเขาไม่ค่อยเห็นแนวหลักเขตหรอกครับ แล้วไฟฟ้าเขาก็จะลงเอาไว้นอกเหนือจากถนนใช่ไหมเพราะถนนมันค่อนข้างที่จะกว้าง แต่งบประมาณนะตอนนั้นมันมีแค่นี้เพราะหมู่บ้านยังไม่ขยาย แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยไฟฟ้าเขาเลยปักไป แต่กรณีถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ เราสามารถแจ้งไฟฟ้าได้นะครับ ถ้าเกิดเรารู้แนวเขตที่ชัดเจนแน่นอนอย่างตอนเนี้ยเราทำการรังวัดสอบเขต เพราะว่าเราจะขายใช่ไหมครับ ก็มาเสร็จปุ๊บหลักหมุดของเราก็อยู่ตรงนี้ข้างหน้าตอนนี้ดินมันกลบอยู่นะครับ นี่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  เนี่ยครับคือหลักฐานชัดเจน แล้วตัวเสาไฟฟ้าเนี่ยมันอยู่ข้างในวิธีการเราก็ไปแจ้งทางการไฟฟ้าตามระเบียบนะครับ การไฟฟ้าเขาก็จะมาขยายออกให้ อาจจะใช้ระยะเวลานิดนึง เพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นไฟฟ้า3เฟสก็น่าจะไม่ต่ำกว่า 2 เดือน แต่ถ้าเกิดเป็น single phase นะครับแป๊บเดียวครับ เดี๋ยวเขาก็มาขยายให้ ก็ถือว่าเป็นปัญหาที่แก้ได้เผื่อเพื่อนคนไหนเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ก็ลองเอาไปเป็นประสบการณ์ ไปแจ้งเขาขอย้ายออกได้นะครับผม